หวัดดีวัยรุ่นทุกคนครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Car Parking และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมCoNela วันนี้ก็อาจจะมาแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีตัวแทนของผมนะครับ ซึ่งผมไม่ต้องเปิดกล้องเอง ผมก็เลยใช้ตัวละครตัวนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้ครับผมมานั่งพูดบนหน้าจอคอมพิวเตอร์แทนผม <laughs> ปากเวลาที่ผมพูดเนี่ยมันก็อาจจะไม่แบบขยับตามผมเป๊ะๆนะครับ แต่มันก็พอดูได้นะฮะโอเค ทุกคนในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาแต่งรถ Civic FK8 คือวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งนะครับ จริงๆ รถคันนี้ผมเคยแต่งไปครั้งหนึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับ แต่ตอนนั้นน่ะคือ ID ผมมันบินไปเซิร์ฟโปรมันไม่สามารถเอามาทำคลิปต่อได้ ในคลิปนี้ผมก็เลยคิดว่าจะมาสอนแต่งสักนิดนึงนะเผื่อที่มีคนที่อยากแต่งตามอะไรแบบนี้ ผมก็เลยจะมาสอนทุกคนแต่งกัน ตัวละครในไอนี้ที่ผมเก็บตังค์มาได้นะครับ จากที่ผมได้ทำคลิป ขับรถ 100 วันนะครับผมก็ได้สะสมเงินมาได้ประมาณ 163,420 บาท ซึ่งวันนี้เราจะไปซื้อ Civic FK มาแต่งกัน แต่ไม่รู้ว่าในการแต่งรถมันจะใช้ตังค์พอหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ถ้าแต่งตังค์ไม่พอนี่เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บตังค์เพิ่ม โอเค รถที่เราจะแต่งในวันนี้จะเป็น Civic FK8 ก็อย่างที่พูดไปเลยนะครับ แต่ผมเสียดายแบบเพราะว่าผมไม่มีทองในการซื้อชุดแต่ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันไม่เท่แบบเท่100%นะเข้าใจไหมคือถ้าใส่ชุดแต่งแบบจัดเต็มจากคลิปที่แล้วเนี่ยคือมันจะโหดมากครับนี่ใส่แบบสปอยเลอร์อะไรแบบนี้สเกิร์ตข้างสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง ซึ่งมันจะทำให้ผมเนี่ย แต่งรถได้หล่อขึ้นแบบมากกว่าเดิมนะฮะ <laughs> แต่คืออันนี้ผมไม่มีทองครับทอง0 บาทอ๋อไม่เป็นไรหรอกทุกคนเราผมจะมาสอนแต่งแค่ลายแล้วกันวันนี้นะฮะอันนี้คือผมจะมาสอนแต่งท่านผู้ชมสดๆเลยนะครับทุกคนวันนี้เราเอาแค่ลายกับพวกล้ออะไรอย่างนี้พอแล้วนะครับทุกคน โอเค จากนั้นกดเข้าไปที่ exterior กันเลย เป็นการแต่งรถนี้พอเราเข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมท่านผู้ชมครับผมขอพูดอะไรสักนิดนึงนะฮะคือไอแอนิเมชันที่มันนั่งอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ตอนนี้มันจะมีลายน้ำที่มันเด้งไปเด้งมาถ้ามันรบกวนยังไงก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับแต่ถ้ามันไม่รบกวนอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับจะขอบคุณมากๆเลยนะฮะเพราะว่าถ้าผมต้องเอาลายน้ำไอตัวที่มันเด้งไปเด้งมาออกเนี่ยคือผมต้องเสียตังค์ประมาณเท่าไหร่วะประมาณ 300-400 กว่าบาทนะครับไอแอนิเมชันบ้าบอเนี่ยซึ่งมันต้องใช้ตังค์ในการซื้อเอาลายน้ำออกนะฮะมาเลยครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะมาสอนแต่งกันสดๆกันเลยนะฮะถ้าผมแต่งผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะผมอาจจะแต่งไม่เหมือนต้นฉบับแบบ 100% นะลาย Spoon นะแต่ผมก็จะพยายามแต่งให้เหมือนมาก จากคลิปที่แล้วอ่ะแต่งให้เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยนะฮะโอเค ตัวรถเนี่ยด้านหลังจะเป็นสีเหลืองด้านหน้าจะเป็นสีฟ้าอ่ะแต่ทำยังไงให้มันเป็น2สี เดี๋ยวเราจะทำการเอาเปลี่ยนรถให้มันเป็นสีเหลืองก่อนเลยอันดับแรก เอาเหลืองแบบเหลืองเข้มๆเหลืองออกเหลืองออกส้มๆอ่ะประมาณนี้ อันนี้ส้มเกิน เอาเหลืองเหลืองแบบเหมือนขี้อ่ะ เหลืองแบบเหมือนขี้อ่ะเดี๋ยวประมาณนี้อันนี้ยังเข้มไปเดี๋ยวปรับใหม่ก่อนอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมเหลืองเหลืองอ่อนๆกำลังดี ผมว่าผมต้องไปใส่ล้อก่อนมา เอ้ยเดี๋ยวอ๋อสปอยเลอร์ตัวนี้มันติดมากับรถอยู่แล้วผมตกใจหมดว่าทำไมมันมาจากไหนวะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ล้อก่อนเดี๋ยวมันจะไม่หล่อนะฮะเราต้องจัดทรงรถให้มันหล่อก่อนล้อที่ผมจะใช้ในวันนี้จะเป็นล้อเอาล้ออะไรดี เอาล้อก้านเล็กไหมล้อนี่ต้องเป็นล้อสีดำฮะผมว่าเอานี้แหละเนี่ยเอาก้านเล็กๆนี่แหละโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปโหลดเตี้ยรถแป๊บหนึ่งราคา 7,000 ล้อจากนั้นเราจะทำให้ด้านหน้าเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าเราต้องทำฝากระโปรงก่อนสิไม่ได้เราต้องทำฝากระโปรงก่อนครับโอเคฝากระโปรงครับอันดับแรกเราก็ต้องวางลายสีดำครับผม ลายสีดำอันนี้ผมแนะนำให้เลือกเอาอันแรกนะครับผมไอ้ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเพราะว่ามันราคา100 บาท เพราะว่าผมไม่มีตังค์ เพราะผมไม่มีตังค์นะฮะโอเค ลายแต่ละอย่างนี่ก็แพงซะเหลือเกินโอเคผมขออนุญาตขยายให้มันใหญ่ก่อนแป๊บนึงโอเคครับพอผมขยายให้มันใหญ่เสร็จละจากนั้นผมก็ต้องกดโอเคไปป้าบนี่แค่นี้เราก็ได้ฝากระโปรงดำละแต่จะทำยังไงให้มันเป็นลายคาร์บอนล่ะทีเนี้ย อันดับแรกก็ผมต้องให้เรากดไปตรงรูปตัวทีครับผมเนี่ยไอ้ที่เป็นที่ให้เราใส่พิมพ์ตัวอะไรก็ได้นะครับผม ทีนี้ให้เราใส่ที่มันเป็นตัวลูกศรนี่เอียงแบบนี้นะครับผมนะใส่ไปเลยฮะสักประมาณ10 อันประมาณนี้ ใส่ไปเลยสักเยอะๆกันเลยก็ดีนะจะได้ไม่เปลือง layer ด้วยแล้วก็กดวางไปเลย จากนั้นก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะปรับสี อย่าให้มันขาวมากนะครับผมให้มันขาวกำลังพอดีผมจะปรับไว้ประมาณนี้แล้วกันโอเคจากนั้นก็ปรับขนาดครับผมปรับขนาด เราอยากได้ขนาดเล็กขนาดใหญ่อะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับให้มันเล็กลงประมาณนี้ครับผมจะปรับไว้ประมาณนี้นะฮะ แล้วผมก็ต้องวาง layer เลยทีนี้วางไปเลยผมขออนุญาตซูมไปใกล้ๆนะฮะ ผมจะเริ่มวางจากจุดนี้โอเค จากนั้นก็ Copy ครับผม Copy ปุ๊บ แล้วก็มาต่อกันนี่อันนี้จะเป็นการทำฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar แบบชาวบ้านชาวประดิษฐ์ชาวภูมิปัญญา <laughs> พยายามวางให้มันตรงนะฮะถ้าวางไม่ตรงเดี๋ยวมันจะไม่หล่อ เวลามองไกลๆเดี๋ยวมันจะไม่หล่อเอา แหม โอเคตรงหรือเปล่าวะ เนี่ยมันยังมีสีขาวๆเหลี่ยมๆมาแสดงว่ามันไม่ตรง โอเคตอนนี้ผมก็ได้วางตรงแล้วนะครับแต่ตอนนี้เกมเริ่มกระตุกเริ่มค้างแล้ว มาต่อกันเลยจากนั้นก็ทำการ Copy Layer มาอีกครับผมแล้วก็ทำการเอาไปวาง ที่จุดอื่นนะแล้วผมจะวางจุดนี้โอเคขออนุญาตปรับมุมกล้องให้มันดูใกล้ๆมันจะได้เห็น อันนี้คือเป็นการสอนทำสดๆเลยนะครับนี่ Copy ลากมาเอ้ยเดี๋ยวมันเอียงต้อง Copy ใหม่ถ้ามันเอียงนี่ไม่ได้ครับผมมันเอียงเดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน ลากมาทีนี้ นี่การสอนสดๆเลยไม่ได้มีการตัดต่ออะไรแต่อย่างใดใครอยากดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู นี่เนียนปะเอ้ยแต่ผมว่ามัน ไม่สุดอะมันไม่สุดอะผมต้องเอาแบบนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วก็ลากมาอีกอันนึง ทำให้มันสุด อ่ะประมาณนี้เนียนหรือเปล่า พอใช้ได้ <laughs> ไม่เนียนมากแต่ก็พอใช้ได้นะฮะนะผมขออนุญาตวางให้มันเนียนๆก่อน อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ฝากระโปรงคาร์บอนแหละ โอเค เหลืออีกอันนึง เดี๋ยว อันนี้ถามว่าเอ้ยเราจะวางไงมันเหลือพื้นที่แค่นี้ก็วางทับกันไปเลยครับนี่อย่างเช่นแบบนี้ครับผม วางทับกันไปเลย แล้วผมเอาสักครึ่งหนึ่ง อ่ะประมาณนี้เห็นไหม อ่ะมันจะทับกันละ โอเค แล้วก็ copy มาอีก แล้วก็วางตรงนี้อีก พยายามวางให้มันเนียนๆครับลายมันจะได้ออกมาสวยถ้าวางไม่เนียนเนี่ยมันจะเป็นแบบขาวๆดำๆนะครับทุกคนมันจะไม่เนียนฮะ นี่เห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เอาว่ะฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar ว่ะ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ต่อ ป๊าบ โอเค ได้3อันพอดีแถวนี้ ป๊าบ โอ้ยเนียนเลยเนียนเลย วางครั้งเดียวนี่เนียนเลย ผมว่าผมทำสีขาวเกินไปหรือเปล่าวะเส้นมันอะ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ได้ฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar แบบ ง่ายๆ <laughs> เนี่ยมันก็อาจจะไม่เนียนนะครับทุกคนแต่มันเอ้ยมันพอดูได้อยู่มันถึงแม้จะไม่เนียนมาก เนี่ยสวยเลย สวยเลยออกมาสวยเลยฝากระโปรงคาร์บอนทีนี้เหลือในส่วนของเราจะทำครึ่งของด้านหน้าให้มันเป็นสีฟ้าใช่ไหมเราก็ต้องเอาสีฟ้าวางก่อนครับอันดับแรกเราก็ต้องหาสีฟ้าที่มันเหมาะสมก่อน ฟ้าเข้มๆสักนิดนึง อ่ะจากนั้นก็ปรับขนาดให้มันใหญ่ เราก็ต้องกะด้วยนะเวลาที่เราวางเราก็ต้องกะด้วยว่าเอ้ยวางยังไงมันถึงจะ พอดีกันทั้งสอง ข้างอ่ะข้างนี้ผมจะวางไว้ประมาณนี้แล้วกันนะอีกข้างนึงเนี่ยเราก็ต้องวางเล็งให้พอดีฮะผมจะวางให้มันเลยกระจกหลังมานิดนึง อ่ะเลยกระจกหลังมานิดนึง อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้อย่าให้มันทับฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar เราด้วยเสร็จแล้วก็ก๊อปปี้มา วางที่ด้านหน้าต่อ ปึ๊บ อันนี้เราก็ขยายเอาโอเค ได้อยู่คือท่านผู้ชมสังเกตนะฮะเกมนี้มันบั๊กครับผมเวลาเราวางลายด้านหน้านะเห็นไหมด้านข้างนี่คือมันจะ บั๊กไปแบบมั่วซั่วไปหมดเลยดูดิมันบั๊กมาด้านหลังด้วยเห็นไหม เนี่ยมันบั๊กมาด้านหลังด้วยครับผมเราก็ต้องแบบ อย่าวาง layer ใหญ่ครับผมวาง layer เล็กๆเอาวางหลายๆอันเอา โอเคผมขออนุญาต เล็งดีๆก่อนโอเคครับทุกคนสำหรับการวาง layer ด้านหน้าผมก็จะวางออกมาได้ประมาณนี้ทุกคนก็วางไปเลยครับทุกคนให้ทุกคนแบบทำเอานะครับไม่ต้องมาทำตามผมแบบเป๊ะ 100% ก็ได้นะฮะวางให้ด้านหน้าของครึ่งหนึ่งของรถไม่ต้องครึ่งหนึ่งจริงนะคือประมาณครึ่งประตูหน้าเนี่ยมาถึงแบบด้านหน้ารถเนี่ยให้มันเป็นสีฟ้านี่ ให้เป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะฮะอ่ะจากนั้นแล้วทำยังไงต่อตรงนี้มันก็จะมีบั๊กนิดนึงนะครับทุกคนอันนี้คือว่า ถามว่ามันมาจากไหนนะครับผมมันจะมาจากฝากระโปรงหน้าไม่ใช่สิมาจากสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมมันจะบั๊กมาถึงสเกิร์ตด้านหลังอันนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันอีกทีหนึ่งแล้วกันจากนั้นนะครับผมยังไม่เสร็จครับเราต้องเอาไอ้ layer สี่เหลี่ยมนี้มาลากให้ลงมาแบบนี้ก่อนครับ อ่ะ ลากให้มันมาแบบเป็นลายนี้ก่อนปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตวางให้เล็งให้ตรงก่อน อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ให้มันเลยประตูหลังประตูหน้ามานิดนึง ให้มันเลยประตูหน้ามานิดนึงนะครับผมโอเคตามนี้ วางปึ๊บ ปึ๊บให้มันเลยประตูหน้ามานิดนึง โอเคตรงหรือเปล่าเช็คดู โอเคผมคิดว่ามันน่าจะตรงแล้ว โอเคประมาณนี้ จากนั้นก็ให้เราทำการนะครับผมเราทำการเลือกที่ ภาพที่เป็นอันนี้นะครับผมอันนี้เลย นะให้ทำตามไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูเอานะครับ จากนั้นก็ให้เลือกสีฟ้าให้มันเหมือนกันนะผมขออนุญาตขอเลือกสีฟ้าแป๊บนึง โอเค สีฟ้าที่ผมเลือกมาก็จะได้ประมาณนี้จากนั้นก็ให้เราปรับขนาด layer ครับผมให้มันใหญ่ขึ้น เห็นไหมมันจะเริ่มละเริ่มเหมือนละ เริ่มเหมือนไหมครับเริ่มเหมือนละ ปรับไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ครับผมเราวางเป็น2อันก็ได้ อย่างนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้แล้วเราก็ทำการ Copy มาอีกอันนึง แล้วก็วางลากลงมาด้านล่างแบบนี้ เนี่ยโอเค ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ทุกคน เสร็จแล้วก็ Copy ไปวางอีกด้านหนึ่งครับผม มาวางอีกด้านหนึ่ง ถามว่าเอ๊ะเราจะวางไงทำไมไม่เหมือนกันก็ให้เรากดทำการหมุนครับผมหมุนปึ๊บ โป๊ะเชะอย่างทองแท้แน่นอน ไม่ต้องตรงแบบ 100% ก็ได้นะครับผมขอแค่ทำให้มันยังไงก็ได้ให้มันออกมาสวย ไม่ต้องตรงแบบต้องวางตรงกันโป๊ะเชะอย่าง 100% ไม่จำเป็นครับผมโอเคผมก็จะวางได้ประมาณนี้ โอเคเราก็จะได้ลายด้านหน้าที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ละเริ่มเหมือนขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นครับผมให้เราทำการทำอักษรคำว่า spoon นะครับผมก็ให้กลับมาตรงที่ที่เราเขียนอักษรตรงนี้ จากนั้นเราต้องเอาตัว S ก่อนตัว S เลือกเป็นขนาดใหญ่ เอียงด้วยเอียงด้วย วางไปเลยทีเนี้ยปึ๊บ รู้สึกว่าตัว S นี้มันจะตัวเล็กเกินไปนะผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตัว S นี้แล้วกัน นี่ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็ใหญ่ไป โอเคประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ จากนั้นก็ให้ทำการปรับเป็นสีดำ แล้วก็ให้ทำการ Copy อีกอันนึงปุ๊บ แล้วก็อย่าเพิ่งขยับนะครับทุกคนอย่าเพิ่งขยับให้เราทำการเปลี่ยนเป็นสีขาวปุ๊บ จากนั้นทำยังไงต่อครับให้เราทำการกดคำว่าบัตรครับผมคือหรือขนาดที่ทำให้ตัวอักษรมันหนาขึ้นนั่นเองนะกดติ๊กถูกออกนะครับผมปุ๊บเห็นไหมมันจะมีเงาสีดำด้านหลังมันจะเริ่มสวยแล้วทีเนี้ยเห็นไหมครับ เริ่มสวยขึ้นมาแล้ว ทีนี้ ผมจะทำลายเส้นก่อนไม่ใช่ลายเส้นมันจะเป็นเส้นด้านล่าง ของคำว่าปูนนะครับผม เส้นด้านล่างของคำว่าปูนอันนี้มันจะเอียงๆนิดนึง เอียงลงมาแบบนี้นิดนึง มันจะอยู่ขนาดระหว่างตรงกลางตัว S ปุ๊บปรับเป็นสีดำปุ๊บกดคัดลอก แล้วก็ปรับเป็นสีขาว จากนั้นก็ให้เราปรับขนาดให้มัน เล็กลง ให้มันพอดีอันนี้อยู่ที่ฝีมือการเล็งของเราด้วย ว่าถ้าเราเล็งไม่ตรงมันก็ออกมาได้ไม่สวยจากนั้นก็ผมเราใส่คำว่าปูนนะครับผมปรับคำว่าบัตรติ๊กถูกคำว่าบัตรด้วย POON นะครับผมปูนนะฮะ วางไปเลยปุ๊บจากนั้นให้ปรับ อักษรอักขระให้มันเป็นแบบธรรมดา ปุ๊บ นี่ รอเลยทีเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันเล็กไปวะ โอเคผมปรับเสร็จแล้ว อ่ะไอ้คำว่าปูน ถามว่าทำยังไงต่อครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนให้มันพอดีก่อน อันดับแรกนะครับผมเราต้องทำฉากหลังให้มันเป็นสีดำกดติ๊กถูกเอาไม่ใช่กดคัดลอกอย่ากดติ๊กถูกกดคัดลอกนะครับผมคัดลอกปุ๊บ จากนั้นเปลี่ยนเป็นสีขาวครับผมแล้วให้เอาคำว่าบัตรนะครับผมติ๊กถูกคำว่าบัตรออกปุ๊บอ่ะมันจะมีเงาสีดำด้านหลังเห็นไหมครับเริ่มสวยแล้ว ง่ายๆ จากนั้นต่อไปก็ทำคำว่าสปอร์ตนะครับผมสปอร์ต PORTS สปอร์ตเหมือนกันครับผมติ๊กคำว่าบัตรติ๊กถูกด้วยนะฮะให้ตัวอักษรมันใหญ่มันหนา ปึ๊บ อันนี้ก็ปรับขนาดให้มันเล็กลงหน่อย นี่คำว่าปอร์ตสปอร์ต จะได้ประมาณนี้ปรับด้านหลังให้เป็นสีดำกดคัดลอกปุ๊บ ไม่ต้องขยับนะครับแล้วก็เราก็เปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างนั้นให้ติ๊กคำว่าบัตรออกปุ๊บเห็นไหม สวยละแค่นี้ก็สวยละ เห็นไหม ง่ายๆก็ผมวิธีการแต่งง่ายๆเลย อ่ะเสร็จแล้วจากนั้นผมก็ต้องไปทำอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนอีกฝั่งหนึ่งผมก็ได้ทำการทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วถามว่าผมทำยังไงให้มันพอดีกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือผมไป copy พวกตัวอักษรพวกตัว S พวกคำว่า Spoon Sport นะครับผมก๊อปจากฝั่งนี้แล้วก็เอามาวางฝั่งนี้นะครับ โอเคทุกคนตรงนี้ให้วางเป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมสีขาวๆแบบนี้ เอียงนิดนึงอ่ะ ต้องเอียงจริงไม่ต้องเอียงก็ได้ จากนั้นให้เราทำการปรับเป็นไม่ต้องปรับสีเอาสีขาวแบบนี้แหละ เอาสีขาวแบบนี้เลยไม่ต้องปรับอะไรทั้งสิ้น วางไปเลยประมาณนี้อ่ะเล็งไว้ให้มันตรงกันด้วย ไม่ตรงกันเดี๋ยวจะซวยอีก ผมคิดว่ามันตรงแล้วแหละโอเค จากนั้นก็ให้เราเลือกนะครับผมเป็นอันนี้นะฮะ อันนี้แล้วก็วางไปเลยจากนั้นก็ปรับเป็นสีแดง สีแดงแบบแรงฤทธิ์อะไรแบบนี้เลย จากนั้นก็ทำการวางครับผมวางตรงนี้ อ่ะ วางให้มันเลยขึ้นมาแล้วให้มันพอดีกัน อ่ะประมาณนี้ไม่ต้องเป๊ะเวอร์ก็ได้นะครับผม อ่ะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็คัดลอกแล้วก็เอามาวางอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหม ง่ายๆครับผมง่ายๆ จากนั้นก็วางกรอบสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง ปรับเป็นสีดำ แล้วก็ วางมาแบบนี้ เห็นไหมเริ่มละเริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาละเริ่มเหมือนรถคนละ ตอนแรกไม่ใช่รถคน <laughs> นี่ วางไปเลยนี่ทางด้านหลังเป็นสีดำ ในลาย Spoon ของเราเริ่มสวยแล้วโอเค จากนั้นตรงนี้ผมจะใส่เป็นคำว่า โยโกฮาม่านะครับตรงไอ้รูปกรอบสี่เหลี่ยมสีดำ โย โกฮาม่า โอเคงั้นก็กดวางไปเลย อันนี้เราใส่เป็นแบบตรงๆไปเลยไม่ต้องให้ตัวมันเอียงนะครับ นี่ โยโกฮาม่า อาบ เรียบร้อย ผมว่าเอาเล็กๆอีกเพราะว่าเราจะต้องใส่ไอ้นั้นด้านหน้าด้วย ประมาณนี้ แล้วก็ copy เอามาวางทางนี้ด้วยอันนี้ก็ใกล้เกินไป <laughs> ก็ใกล้เกินไป โอเคเอามาวางฝั่งนี้ด้วย เปิ๊บ วางให้มันเผื่อๆไว้อีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราจะทำตัว อะไรไม่รู้อ่ะคือผมจะทำให้ดู ตัวนี้ วางไปเลยทำตามผมเลยถ้าใครตามไม่ทันก็หยุดเอา ปึ๊บ วางใส่ตรงนี้ครับผม อ่ะแล้วก็ปรับเป็นสีแดง เริ่มรอละเริ่มรอละ <laughs> เริ่มรอละ นี่แล้วก็หันมาแบบนี้ โอเคอันนี้คือสอนทำสดๆเลยแต่ผมจะตัดคลิปให้มันสั้นเอาแล้วก็อันนี้ทุกคนอยากใส่หมายเลขอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่หมายเลข วันเกิดของผมนะครับผม8จริงๆเกิดวันที่8นะครับผมเอา08ดีกว่า08โอเค งั้นปรับเป็นสีดำสีดำธรรมดาเลยครับผมแล้วก็เอียงนิดนึง นี่อันหนาไปเลย ผมว่าอันนี้ไม่สวยว่ะ อันนี้ยิ่งหนักเลย <laughs> ยิ่งหนักเลยเอาธรรมดานี่แหละนี่08ธรรมดานี่แหละ อ่ะ ลบให้มันใกล้ๆกันโอเค ประมาณนี้ผมจะใส่หมายเลขของผม08ไม่ต้องเอาใหญ่มากอะไรขนาดนี้ก็ได้ ประมาณนี้08ก็ไปวางอีกฝั่งนึง เริ่มรอละเริ่มรอละ นี่โอเค โอเคครับผม ไอ้ตรงด้านบนสีแดงๆตรงนี้ครับผมจะใส่เป็น คำว่า car parking car parking อ่ะแล้วก็วางไปเลย นี่ ใส่เป็นสีขาวไปเลยก็ได้ นี่ car parking ง่ายๆทุกคนทำตามเลย บอกเลยว่าแต่งลายนี้คือเท่แน่นอน ถ้าใครที่ทำลายห้องเครื่องเป็นนี้บอกเลยว่า layer นี้ไม่เปลืองครับผมประหยัดมากแต่ผมทำไม่เป็นผมก็เลยไม่ทำไงผมแต่งลายห้องเครื่องไม่เป็นครับผมก็เลยไม่ทำ อ่ะเสร็จแล้วครับผมอ่ะด้านข้างเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเหลืออะไรนะ เมื่อกี้ว่าจะทำเหลือป้ายทะเบียนด้านหลัง เดี๋ยวป้ายทะเบียนวางได้หรือเปล่า อ๋อได้ แจ่มเลย ป้ายทะเบียนเอาสีอะไรสีขาวสิ นี่เราต้องทำป้ายทะเบียนก่อนให้มันแบบ สมจริงครับผม อ่ะวางให้มันตรงนะ วางไม่ตรงเดี๋ยวไม่รออีกเฮ้ยตรงเป๊ะเลยเว้ยโอเคจากนั้นก็ ใส่ครับผมเป็นอะไรก็ว่ากันไป กก กก 3 4 5 6 2 3 4 5 4 4 5 6อะไรล่ะ โอเคนี่คือเป็นการทำป้ายทะเบียนนะครับผมเนี่ย ปรับให้มันขนาดหนาขึ้น นี่ประมาณนี้ รู้สึกว่ากอไก่มันเล็กเกินไปไม่เป็นไรหรอก ด้านล่างผมจะใส่เป็นกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร วางไปเลย นี่ รอแล้วเห็นไหม เหมือนรถจริงเป๊ะ บอกเลย แต่เราจะได้ไม่เก็บไอ้ตัวสีฟ้าๆด้านหลังอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงเราเหลือขาดอะไรฝากระโปรงหน้าๆจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมไม่ต้องใส่ลายอะไรก็ได้นะอันนี้คือแต่งประมาณนี้มันก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละแต่ผมจะใส่แบบจุกๆจิกๆเล็กๆหน่อยๆแต่ก็เดี๋ยวผมจะมาใส่ภายหลังแต่วันนี้ผมจะมาสอนเพียงเท่านี้ แล้วกัน เหลือขาดอะไรนะ เดี๋ยวเหลือตรงนี้ครับผมไฟหน้านะฮะเอาใช่กระจกมองหลัง กระจกมองหลังจริงๆมันต้องเป็นสีดำครับผม แล้วก็เอาสีดำมาวาง ผู้ชมสังเกตไหมว่าวางสีดำปุ๊บเนี่ยมันกิน layer ไปแบบแปลกๆมาก แปลกมากคือมันกินอะไรไปแบบนั้นว่ามันไม่แบบกระโดดไปใส่กระจกให้เราเลย โอเคประมาณนี้ โอเค ไม่เป็นไรหรอกใส่กระจกดำหน่อย วางแล้วกูจะวางไงให้มันเนียนวะเนี่ย โอเคประมาณนี้ช่างมันเถอะ แค่นี้ก็เนียนอยู่ เหลือเราเหลือขาดอะไร เหลือขาดแค่แก้ด้านหลังแล้วถามว่าแก้ยังไงนี่ครับผมให้มาตรง layer ของเราฮะตรง skirt หน้าสีฟ้า skirt หน้าอันไหนดูดิ ลองขยับดูลองขยับดูอันนี้ไม่น่าใช่น่าจะฝั่งนี้ นี่เห็นไหมด้านหลังมันกระพริบตามแล้ว อันนี้แหละ 100% ชัวร์ ปรับขนาดให้มันเล็กลงมันหายไปแล้วเห็นไหมมันหายไปนิดนึงแล้ว โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมแก้เสร็จแล้วครับมันก็จะออกมาได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ถ้าถามว่าแก้ตรงไหนด้านหลังที่มันบั๊กนะครับผมให้เรามาแก้ตรงนี้ครับผมตรง skirt หน้าตรงนี้ครับผมตรงไฟตรงซ้ายมือ ตรงซ้ายของรถนะฮะตรงไฟหน้าตรงนี้มันอยู่ตรง skirt ตรงนี้แหละมันจะไป bug ตรงด้านหลังครับผม ก็ได้แบบค่อยๆวาง layer เล็กๆเอา โอเคทุกคนก็จะมีประมาณนี้แล้วครับผมสำหรับการสอนแต่งลาย Spoon Sport นะฮะจริงๆก็อาจจะมีแบบสติ๊กเกอร์เล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่คือตังค์มันไม่ค่อยมีแล้วผมก็แต่งสอนแต่งประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนแต่งรถอะไรรอติดตามก็ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวขออนุญาตลาไปก่อนเลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ